ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ปลากระป๋องไปเลย ปลากระป๋อง วันนี้ใช้2กระป๋องเลยครับผู้ชม ใส่ปลากระป๋อง ผัดไปเลยจ้ะ เป่าสักนิดก่อน แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับมื้อนี้ได้เมนู แบบว่าอันง่ายๆพี่น้องข่อยสิเฮ็ดข้าวผัดปลากระป๋องนะครับข้าวผัดปลากระป๋องสิมีวัตถุดิบที่ผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้สิมีอันหอมแล้วก็กระเทียมพริกสดมันใช้อันข่อยใส่เป็นพริกเขียวนะ พริกแดงก็สามารถใส่ได้แล้วก็ใส่กะหล่ำผักมันหมูเจ้าสิใส่หยังก็ได้แต่ว่าข่อยใส่อันข่อยใส่ คะน้าเพราะเป็นกะหล่ำพี่น้องนี่ วัตถุดิบข่อย ข้าวมื้อนี้ ใช้เป็นข้าวของอินเดียพี่น้องนี่เม็ดยาวๆสวยรวยอยู่งามๆ ปลากระป๋องสองป๋อง เครื่องปรุงก็ตามนี้เลย อ่ะเดี๋ยวมาอ่าน เริ่มทำกันเลย เจียวกระเทียมไปก่อนพี่น้อง กระเทียมไปก่อนอ่ะ เจียวไปก่อน กระเทียมให้มันหอมๆ ให้มันเกรียบพี่น้อง มันหอมๆเกรียมๆสักหน่อยกระเทียม คิดว่าหอมแล้ว หอมแล้วก็ใส่ ผักไปเลยพี่น้อง ใส่คะน้า ผักคะน้าให้สุกก่อนพี่น้อง ใส่ดีป่ะ หอมแดง ที่ใส่หอมขาวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พริก ใส่ไปเลย สูตรไม่ยุ่งยากพี่น้อง แต่ก็เห็ดง่ายๆนี่แหละ หอมหอม เขาใส่ผักหลาย กับสิแซ่บเด้อเราจะใส่สิผักใส่ผักหยังใส่กะหล่ำใส่ ผักกาดขาวก็ได้ขอยใส่อัน คะน้า ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ปลากระป๋องไปเลย ปลากระป๋อง วันนี้ใช้2กระป๋องเด้อครับผู้ชม ใส่ปลากระป๋อง ผัดไปเลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใส่ข้าวไปเลย ข้าวไปคลุกเลยทีนี้ คนจักหน่อย จริงๆต้องใส่กระทะใช่ไหมอ่ะแต่ว่าอยู่บ้านเล่นบ่ค่อยเห็นกระทะนะเห็นแต่หม้อแบบนี้ ก็เลยต้องใช้ในหม้อแบบนี้ กระทะหน่อย เครื่องปรุงตามใจชอบเด้อนี่ผงปรุงรส น้ำตาล เราจะใช้ชิมักหวานหน่อยหวานหลายเด้อ อันนี้ ผงมหัศจรรย์เด้อนี่เด้อพี่น้อง ใส่หลายกับสินัวหลายคือว่าล่ะ ซอสปรุงรส สูตรนี้ใส่น้ำมันหอยนะ น้ำปลานิดหน่อย จบโอเค โคเล่ หอมปะ ผมว่าหอมไหม หอมไหมหิวข้าว เป็นอันเสร็จสิ้น ชิมกัน ปิดแก๊ส เป่าสักนิดก่อน แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเห็ดกินเด้อแซ่บอีดีพี่น้อง เมนูนี่อัน FC คอมเมนต์มาบอกว่าทำข้าวผัดปลากระป๋องก็อร่อยนะวะสัตว์ ขอเริ่ม มีทำแบบว่าใส่พริกสดใส่คะน้าใส่หัวหอมตามสูตรได้พี่น้อง รสชาติแล้วแต่คนชอบคนหมัก ตามแต่หมู่เจ้า คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของข่อยก่อนสิไปขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ